รูไอน้ำเยอะ หากรีดผ้าแต่ละที ไอน้ำจะออกทั่วหน้าเตารีด ไม่ต้องสงสัยกันไปไกล หากซื้อเตารีดกระปุกน้ำเกลือยี่ห้อแทนไป จุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นอื่นเลยคือ รูไอน้ำเยอะจำนวน สามสิบห้า รู เตารีดกล่องสีเหลืองๆแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ เพราะของในกล่องที่ได้ไปอุปกรณ์ครบเซตไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว พอเปิดกล่องสิ่งแรกที่จะเจอเลยคือ ถังน้ำหรือกระปุกน้ำเกลือ แผ่นรองรีด หรือหน้ากากเตารีด แผ่นสีดำแบบนี้จะเป็นแผ่นที่ไว้ใช้สำหรับวางเตารีด และใบรับประกัน หากยังคิดว่าได้แค่นี้เองหรอ ให้เปิดฝาที่ถังน้ำดู จะเจอสายยาง สปริงล็อกสายไปจนถึงฟิลเตอร์กรองน้ำ อุปกรณ์ที่ได้ไปแน่นกล่องเป็นอย่างมาก ไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะไรเพิ่ม เพียงหาที่แขวนถังน้ำไว้ที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป ไปดูการใช้งานเล็กน้อยของเตารีดกระปุกน้ำเกลือยี่ห้อแทนกันได้เลยเรื่องนี้ทางร้าน iRoncube ขอย้ำทางเรารับประกันค่าซ่อม หนึ่ง ปีเต็ม สามารถใช้งานรีดผ้าแบบหนักๆ ใช้งานรีดผ้าได้ทั้งวัน ต้องเป็นเตารีดกระปุกน้ำเกลือยี่ห้อแทน ทน รีดลื่น ใช้งานง่าย หาซื้อได้ที่ร้าน iRoncube เท่านั้น